ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อ topic วันนี้ฝากเงิน 50,000 บาทกับแคมเปญเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีจากธนาคารธอส.ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 1.85% ต่อปีนะครับ แคมเปญนี้ดอกเบี้ยจะได้เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับออกแคมเปญเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีเงินฝากออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงนะครับดอกเบี้ย 1.85% ต่อปี ตัวแคมเปญนี้นะครับเปิดบัญชีได้ตั้งแต่นะครับวันนี้จนถึง 30 ธันวาคม 2568 หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินหรือสิ้นสุดระยะเวลาโครงการนะครับ โดยรายละเอียดนั้นนะครับมีดังนี้ บัญชีเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีนะครับให้อัตราดอกเบี้ย 1.85% นะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง 500 บาทอัตราดอกเบี้ยต่อปีกรณีวงเงินคงเหลือไม่เกิน 200,000 บาทอัตราดอกเบี้ยจะเท่ากับ 1.85% ต่อปีทั้งจำนวนกรณีวงเงินคงเหลือมากกว่า 200,000 บาทอัตราดอกเบี้ยเท่ากับเงินฝากออมทรัพย์ปกติของธนาคารทั้งจำนวนนะครับทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามประกาศของอัตราดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารนะครับหลักเกณฑ์และเงื่อนไขรับเปิดบัญชีใหม่เฉพาะบุคคลธรรมดายกเว้นคณะบุคคลห้างหุ้นส่วนนะครับหรือยกเว้นพนักงานสัญญาจ้างลูกจ้างของธนาคารอาคารสงเคราะห์ไม่สามารถเปิดบัญชีนี้ได้ เปิดบัญชีเงินฝาก1รายต่อ1บัญชีเท่านั้นไม่รับเปิดบัญชีชื่อร่วมจ่ายดอกเบี้ยงวดบัญชีนะครับวันที่29 มิถุนายนและ29 ธันวาคม ของทุกปีนะครับเปิดบัญชีเฉพาะสาขาหรือเคาน์เตอร์ธนาคารเท่านั้น รับเปิด นะครับบัตร ATM ฟรีและได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมการออกบัตรและค่าธรรมเนียมรายปีเฉพาะในปีแรกเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงทะเบียน เพื่อเปิดบัญชีนะครับเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีกัน ลิงก์นี้นะครับสนใจฝากเงินกับธกส.ดอกเบี้ยสูงรับเต็มๆไม่เสียภาษีก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลนะครับมาได้เลยนะชื่อนามสกุลอีเมลเบอร์โทรศัพท์จังหวัดนะครับและเลือกสาขาที่จะสะดวกนะครับให้ติดต่อเข้าไปนะครับก็กรอกจังหวัดมาเลยเช่นกรุงเทพใช่ไหมนะครับเลือกสาขามานะครับเลือกช่วงเวลานะครับแล้วก็ติ๊กธนาคารอาคารสงเคราะห์ตระหนักถึงความสำคัญนะครับ ฉบับนี้เพื่อขออนุญาตยินยอมให้เก็บรวบรวมนะครับใช้และหรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของท่านนะครับท่านจะยินยอมหรือไม่นะปุ๊บแล้วก็ส่งข้อมูลเลยนะครับ เพื่อเขาจะได้รับข้อมูลว่าเราสนใจนะครับดอกเบี้ยเงินฝากกับ ทางธอส.ธอส.นะครับ แล้วก็เขาจะได้ ติดต่อกลับมานะครับให้ข้อมูลหรืออะไรหรือไปสอบถามที่สาขาเลยก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องมารอตรงนี้นะ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเก็บออมยิ่งออมยิ่งดีนะครับเงินต้น 50,000 บาทดอกเบี้ย 1.85% จำนวนวันที่ฝาก 12 เดือนตลอดปีเลยคือ 365 วันดอกเบี้ยให้รับ 925 บาทอัตราดอกเบี้ยไม่ต้องถูกหักภาษีจ่ายเพราะว่าอัตราดอกเบี้ยยังไม่เกิน 20,000 บาทรับไปเต็มๆสรุปเงินต้น 50,000 บวกดอกเบี้ย 925 บาทเป็น 50,925 บาทรับไปเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเวลาฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยกลับมาพบกับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับในแคมเปญเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีจากธนาคารธอส.มาณที่นี้นะครับได้ทุกๆวันนะเดี๋ยวเราเอาแคมเปญหมุนเวียนนะครับมาพูดคุยกันแล้วก็ผลัดเปลี่ยนตัวจำนวนเงิน ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1 การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2 นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3 มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4 นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR Code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ บัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ 300,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปีหรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง